หญิงค่ะ คือเรามีอาการจุกแน่นท้องไม่สบายท้องเหมือนอาหารไม่ย่อย รู้สึกแบบเหมือนมีลมอะค่ะมีแก๊สอยู่ในท้อง แล้วเราก็มีอาการท้องผูกร่วมด้วย ตอนนั้นเรามามีปัญหาแบบนี้หนักมากๆ ตอนที่เราท้องได้ประมาณ ห้า เดือนนะคะ แล้วบวกกับพฤติกรรมการทานอาหารของเราในช่วงนั้นด้วยก็คือ เราทานในแต่ละมื้อแต่ละครั้งเนี่ยเราทานในปริมาณที่เยอะมาก ทานแล้วก็นอน ทานแล้วก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เป็นปัญหาแบบนี้มาเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ไม่ได้จัดการหรือแก้ไขกับมัน จนกระทั่งพี่ที่รู้จักอะค่ะ เขาแนะนำให้เราทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมฮาชิ GRD ตอนนั้นเราจำได้ว่าเราท้องได้ประมาณ เจ็ด เดือนกว่าๆละ แล้วเราก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมสมุนไพรจากธรรมชาติ ปลอดภัยคุณท้องสามารถทานได้ ความรู้สึกครั้งแรกเลยอะค่ะที่เราได้ทานเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าเราเย็นตั้งแต่ต้นคอค่ะจนมาถึงท้อง หลังจากนั้น สิบ นาทีผ่านไป เรารู้สึกโล่งสบายท้องมากๆ จุกเสียดแน่นท้อง อาการเหล่านั้นคือมันหายไปเลย ที่ประทับใจมากคือเวลาเราเลอออกมาค่ะ เป็นกลิ่นอโรมามินนะคะออกมาด้วย มันไม่ใช่กลิ่นเราเลอเปรี้ยวนะ ทานต่อเนื่องอะค่ะ มาประมาณสองกล่องพอหมดละ เราก็เลยติดต่อไปที่ตัวแทนอีกครั้งหนึ่งสินค้าขาดตลาดหมดสต็อกนะ ลูกค้าต้องรอสินค้าประมาณหนึ่งเดือน ก็เลยทำให้เราหยุดทานฮาชิ GRD ไป จนกระทั่ง เรามาคลอดน้องอะค่ะ โดยวิธีการผ่าคลอด เราก็ไม่มีปัญหาอีกว่าเรามีอาการแน่นท้อง ท้องอืดท้องบวมเหมือนมีแก๊สอยู่ในท้อง คุณหมอค่ะให้เราอ่ะกินยาค่ะลดกรดแบบเม็ดนะคะ ตั้งแต่เราอยู่ที่โรงพยาบาล จนกระทั่งเราออกจากโรงพยาบาลได้สองสัปดาห์แล้ว เรายังต้องทานยาลดกรดแบบเม็ดนี้อยู่ ซึ่งอาการแบบนี้มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย จนกระทั่งเราตัดสินใจติดต่อไปที่ ตัวแทนอีกครั้งหนึ่งฮาชิ GRD มาแล้ว เชื่อไหมคะเพื่อนๆอาการนะคะที่เราเป็นอยู่อ่ะ คือมันหายไปเลย เพียงแค่สิบนาทีที่เราทานไปอะค่ะหญิงทาน วันละสองเม็ดก่อนอาหารเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ก่อนอาหารเย็นหนึ่งเม็ดนะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยหญิงตัดสินใจทานฮาชิ GRD ต่อเนื่อง เพราะมัน ทำให้ปัญหาที่หญิงเป็นอยู่อะค่ะ คือมันหายไปแล้วมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของหญิงดีขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ